สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ เรามาจากทางอำเภอสีคิ้ว จะไปกางเต็นท์ที่เขายายเที่ยงนะครับ ถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขายายเที่ยงนะครับ ลานที่เราจะไปมีชื่อว่า D'ozone camp
เลี้ยวซ้าย
มาถึงโค้งมหาชนแล้วครับ ใครๆก็ถ่ายแต่โค้งนี้กัน เราก็เลยถ่ายมั่ง <laughs> เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงเขายายเที่ยง
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร เลี้ยวขวา
โอเคเราเลี้ยวขวาโอเคทางนี้ถูกแล้ว เลี้ยวขวาเราถูกแล้ว
ถึงแยกตรงนี้ความจริงก็ตรงไปได้นะครับ เส้นทางก็จะเป็นทางคอนกรีตกับสลับกับทางดินนะครับ รถเก๋งก็ไปได้
หืมชันเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าจะให้ดีก็โหลดแผนที่ออฟไลน์ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ บางช่วงไม่มีสัญญาณแต่ก็ไปได้ครับไม่หลง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เราได้ตัวนี้ครับสามก็สามกับสามทับสี่ น้องสาวน้องเขยแล้วก็น้องที่มาด้วย เดี๋ยวจัดการกางเต็นท์ ก่อนครับ กางเต็นท์เสร็จแล้วครับก็เหลือจัดของ โอ้ เหนื่อยเลย ลมพอสมควร เพราะมัวแต่กางครับเลยไม่ได้ถ่ายดูตอนกาง เดี๋ยวจัดของก่อน
จะถ่ายตรงๆก็ถ่ายไม่ได้ว่ะมันจะตกเขาแล้ว
ฮะ
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว <laughs> ทำ นอนนอนเลยอ่ะ
บ้าเหรอ
เออก็ดี
รอบหน้าต้องพาแฟนมาแล้ว วันนี้มันอยากมาอยู่
อาหารเย็นไม่รู้อะไร อะไรเนี่ย
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มแล้วก็จุ่มแล้วก็กิน
<laughs> อ๋อตามสภาพ
กินตามมีตามเกิด วัตถุดิบหาได้แค่นี้ไง
อ๋อตามมีตามเกิด
รีบรีบรีบ อันน่ะ
มีอะไรบ้างเลย
เดี๋ยวก็เช้าแล้วกินไปเถอะ
นี่ของดี
มีไก่ ไก่มาตัวนึงแต่ว่ายังไม่ได้อุ่นเลย
ว้าว น่ากินอยู่ ไว้กินกับแกล้ม
ร้อยร้อยสิบร้อยสิบเก้าบาท
ตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบสามนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา ความชื้น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ เหมือนฝนจะตก ถ้าฝนตกคืนนี้ก็ได้ลุ้นเลย แซ่บหลาย <laughs> อร่อยหรือหิว
ได้ด้วยอ่ะ
อร่อยหรือหิว
อร่อยหรือหิว ก็ได้อยู่นะสองถ้วยแล้วนะถ้วยที่สองแล้วเนี่ย
อร่อยเลย
ดีว่าหมักหมูไงมันเลยนุ่มหน่อย
อ่า จิ้มจุ่ม เป็นต้ม
หมูต้มต้มหมู
อร่อยเฉย
ผมมองจากข้างบนนี่แหละผมมองไปปุ๊บเอ้า
เราจะทำ หมูหมักปลาร้าสูตรนี้เราไม่ทำหลายคลิปละ
อันนี้หมูต้ม
ใส่น้ำตาลนิดนึง พอมีรสชาติตัดกับเค็ม
อันนี้เอาฝั่งนี้
ครับ แล้วเราก็นี่ น้ำปลาร้า แล้วก็เทใส่ไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เค็มแน่เลยใส่น้ำปลาร้าหลุดมือ
อันนั้นอันนี้เอาไปทำอะไรย่างเหรอหรือว่าอะไร
เออย่าง กลิ่นปลาร้าหอมมากเลย
เริ่มรอแล้วเด้อ
หมักหมูไว้แล้ว
ขอให้
หมูหมักปลาร้าเดี๋ยวย่าง เป็นกับแกล้ม
อ้าวชิบหายแล้ว เอาตั้งกับอันนี้ไว้ก็ได้อะ
เออหักก็หักช่างมัน
เวรกรรม
มองเห็นไหมครับ ตรงหลังเขายายเที่ยงอ่ะ ขาวเชียว ฝนน่าจะมาแล้วเนี่ย
มามาตกแล้ว ตกแล้ว
ฝนมาแล้วครับตอนนี้ ขาวเชียว โอ้
นี่แหละ
เข้ามาเต็มๆเลยฝน
อะไรอ่ะ
รสชาติของชีวิต
ช้อนหล่น
นะมาเลย
โอ้โหช่ำๆ อ่าลองชิมดูครับเป็นยังไงครับ
นี้สูตรที่เด็ดปลาร้าหมัก
โอ้ เป็นไง
ท่ามกลางสายฝน
ไม่ต้องปรุงเยอะ
แซ่บ
อร่อย
ชิมมั่งชิมมั่ง
อ่าลองชิมดู
เห็นหมักตั้งนาน ขอติดมันหน่อย
พอดีเลย ท่ามกลางสายฝน
อืม ได้อร่อยอร่อยนุ่ม
เป็น อร่อยนุ่มด้วย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มีเบิ้ลมีเบิ้ล
อูมามิไง อูมามิอูมามิ
มีเบิ้ล
อืม
ตอนนี้ก็ทุ่มยี่สิบสี่นาทีอุณหภูมิยี่สิบสามองศา ความชื้น ขึ้น เอช เอส สูงเกินร้อยครับเพราะตอนหกโมงกว่าๆมันขึ้นอยู่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยอยู่ในดงหมอกแล้ว เมื่อกี้ลมพัดหมอกไปเนี่ยเห็นถนนมอเตอร์เวย์ละ แต่ว่าเรายังมีหมอกอยู่นี่
ตอนนี้ลมมันมาทางนี้แทนแล้วเนี่ย
ลมมันลมมันเริ่มมาตอนแรกลมมันมาทางฝั่ง
มาอีกแล้ว
ด้าน
เอาอันนี้เอาไว้ไหน
ลมมันตอนแรกลมมาทางเนี้ยลมมาทางเนี้ยอ่าปุ๊บตอนนี้
เอาไว้ไหนเอาอะไรครอบมันใส่กล่องคืนเลย
ลมมันมาทางนี้ละ เปลี่ยนทางละลมเปลี่ยนทางละ
อุ่นเลย มันจะชื้นพอดี
กินเลย
จะหยุดตกกี่โมงเนาะ
ง่ายพี่ จบข่าวเลยครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ร้านนี้ก็ D'ozone camp นะครับ เขายายเที่ยง ค่ากางก็คนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ต้องโทรติดต่อมาแล้วก็จองล็อกก่อนนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็โอเคเลยดีเลย ก็จะแบ่งเป็น step โซนหนึ่ง หลังเดียวเลย ลานแต่ละล็อกแต่ละชั้นก็จะความกว้างยาวไม่เท่ากันครับ ลานสอง
ขนาดของล็อกในโซนสองจะไม่เท่ากันนะครับ ตามที่ขึ้นไว้ให้ดูเลย
ลานสามที่เราอยู่ตรงนี้ลานสามจะลึก อันนี้ก็ หกล็อก
โซนสามจะมีหกล็อกเหมือนโซนสองนะครับ โซนสามนี้ก็จะได้ความลึกของลานที่เพิ่มขึ้นไปอีก
ลานสี่ก็ได้แค่สี่ลานสี่ก็สี่เต็นท์ สี่ล็อก
โซนสี่ก็จะมีสี่ล็อกนะครับ ลานนี้ก็จอดรถขนของลงถึงลานได้เลย
ลานห้าจะ ติดกับ ซุ้มกาแฟข้างบนครับ ก็จะพื้นที่กว้างหน่อยแต่ว่าก็ได้แค่ไม่กี่เต็นท์ อ่าง ล้างจานตรงข้างหน้าห้องน้ำห้องน้ำที่นี่ สะอาดโอเคครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เยี่ยมเลยก็มีคนมาทำความสะอาดตอนหกโมงเช้า แต่ตอนนี้คนก็ใช้เยอะแล้ว <laughs> บรรยากาศที่นี่ก็จะเห็นแบบภูเขา แบบสุดลูกหูลูกตา เห็นทะลุไปก็กว้างเลยนะครับช่วงหน้าฝนตอนนี้ลมมันมาจากทางข้างหลังทางทิศตะวันตก มันก็จะพัดเข้าหน้าผา เข้าหน้าเต็มเต็มแต่ถ้าเป็นช่วง หน้าหนาวเนาะมันจะมาจากทาง ด้านหลังภูเขาฝั่งนู้น
จุดเช็คอินร้านกาแฟตรงนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านข้างแล้วก็จะมีบันไดเดินลัดขึ้นไปลานจอดรถได้เลย
มีรถเข็นให้บริการอยู่สองคันนะครับ ขับรถมา drop ของลงตรงนี้นะครับใส่รถเข็นลงไปที่ลานหนึ่ง สอง สามนะครับทางก็จะชันๆหน่อยนะครับ <laughs> ใครที่อยู่ลานหนึ่ง สองก็จะขนของไกลหน่อยนะครับโซนสี่โซนห้าก็จะขนของสบายหน่อยครับเพราะจอดรถแล้วลงของได้เลย คอนเซปต์ของลานนี้นะครับก็จะจัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เห็นลานไม่ใหญ่แบบนี้แต่ว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะครับ ลองแต่งตัวแบบสไตล์แฟชั่นญี่ปุ่นมาถ่ายที่ลานนี้ก็น่าจะโอเคเลยนะ ที่ลานนี้มี Wi-Fi ให้บริการนะครับแล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยเรื่องความปลอดภัยก็โอเคเลยมีคนนอนเฝ้านะครับถ้าดึกๆลมแรงๆ tarp ล้มเต็นท์มีปัญหาก็สามารถเรียกให้เขามาช่วยได้นะครับ แถมให้อีกหน่อยหนึ่งครับ ทางลานกำลังทำบ้านพักเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะครับอยู่ด้านล่างสุดของลาน เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงครับ
อืมมีชั้นลอยข้างบน โอ้มี สระอ่างน้ำด้วย
อันนี้คือสระน้ำค่ะ
ห้องน้ำอืม แล้วก็จะมีที่นอน
แล้วก็
โอ้สวยนะ
แล้วก็ประมาณสัก ตัวนี้ตัวนี้เอาแบบนี้
วิวหน้าห้อง
ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดราคาที่พักบ้านหลังนี้นะครับก็ติดตามในเพจของทางร้านอีกทีนะครับว่าจะเปิดตัวบ้านหลังนี้เมื่อไหร่มีเต็นท์ให้เช่านะครับหลังเล็กสามร้อยมีที่นอนหมอนผ้าห่มให้ เต็นท์หลังใหญ่ก็จะเป็นแบบสองห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับหลังละพันที่ร้านก็จะมีพวกโต๊ะเก้าอี้ทาร์ปอุปกรณ์อื่นๆให้เช่าด้วยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ถือว่าเป็น signature ของร้านเลยก็ว่าได้นะครับ มีป้ายภาษาญี่ปุ่นแต่อ่านไม่ออกครับ เดาว่าต้องเป็นชื่อร้านแน่ๆบริเวณตรงนี้น่ากางเต็นท์มากนะครับแต่ว่ากางไม่ได้นะครับ ทางลานเขาสงวนไว้ให้เป็นส่วนกลางไว้ทำกิจกรรมนั่งเล่นถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะครับนั่งพักผ่อน มาถึงลานนี้แล้วถ้าไม่ถ่ายรูปบริเวณตรงนี้เดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึงลานนะครับ
เดี๋ยวสักหน่อยเราเก็บเต็นท์นะครับฝนทำท่าว่าจะเริ่มตกอีกแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเต็นท์ก่อนครับ ก็เริ่มทยอยของเก็บกันแล้วครับตอนนี้ เหลือแต่ทาร์ปกับของเล็กน้อยๆ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนิดนึง
ช่วงหน้าฝนแบบนี้บนเขาลมก็จะแรงๆหน่อยนะครับ จริงๆก็ไม่หน่อยละ <laughs> ก่อนออกทริปก็ตรวจเช็คอุปกรณ์ของท่านนะครับ ว่ายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับ เต็นท์ทาร์ปสมอเชือกเสา สู้ลมสู้ฝนได้หรือเปล่า และความพร้อมของตัวท่านที่พร้อมจะมาเป็นผู้ประสบภัย แต่ก็ได้มาด้วยความทรงจำและความสนุกของทริปนั้นไว้เป็นเรื่องเล่าได้อีกนานเลยครับ ทริปต่อไปจะเป็นที่ไหน ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ทริปนี้ขอตัวลาไปหาสถานที่ก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ